สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูแก้วสารพัดนึกค่ะ ไม้มงคลนะคะ ไม้ประดับไม้มงคลค่ะ ดูสิคะกอใหญ่ๆนะคะ โอ้ยใบเขาก็สวยนะคะ ใบเด้งสวยเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ นี่ค่ะใบเรียวแหลม งามนะคะ ใบสีเขียวๆแบบ ค้ำๆก็ ตรงกลางก็กระดูก ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ตัดกันเลยนะคะ ตัดกับใบนะคะ นี่ค่ะ สีตัดกันเลยค่ะ สวยงามค่ะ ออกดอกมาด้วยนะคะคุณผู้ชม แตกยอดแตกดอกมานะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ยดูสิคะ ต้นเดียวนะคะเนี่ย ใบของเขาแตกกอเยอะเลยนะคะ แตกใบแตกหน่อแตกเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ โอ้โห สวยงามเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นเดียวนะคะเนี่ย แตกใบมาเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะทำให้แก้วสารพัดนึกนะคะ ใบสวยใบงามใบใหญ่นะคะ แตกหน่อแตกใบเพิ่มขึ้นอีกนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ แม่วีจะมีวิธีไหนสูตรไหนนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นนมจืดค่ะ นมจืดแม่วีก็จะใช้เป็นนมวัวค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีแคลเซียมนะคะ วิตามินนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ นี่เลยค่ะลำต้นแข็งแรงแต่ก็ดีนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะใช้เป็นนมจืดนะคะ จะได้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ถ้ามีน้ำตาลก็จะมีพวกมดนะคะ มารบกวนเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแม่วีจะใช้เป็นนมจืดจ้า ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะคุณผู้ชม ช่วยกระตุ้นสร้างรากให้เร็วขึ้นค่ะ เร่งรากนะคะ เร่งการแตกหน่อให้เร็วขึ้นค่ะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ แข็งแรงนะคะ เมื่อรากเดินดีนะคะคุณผู้ชมก็จะช่วยนะคะ ชอนไชไปหาอาหารนะคะ มาเลี้ยงลำต้นและใบนะคะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีอาหารมาเลี้ยงนะคะ หล่อเลี้ยงแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ แข็งแรงนะคะคุณผู้ชม ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะก็จะมีวิตามินรวมต่างๆนะคะคุณผู้ชม ก็จะช่วยฟื้นฟูให้ต้นไม้กลับมาสวยงามนะคะ แข็งแรงด้วยค่ะคุณผู้ชม สดชื่นตลอดเวลานะคะไม่เหี่ยวเฉาง่ายเลยค่ะนี่เลยค่ะ เมื่อวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงผสมในน้ำเปล่าเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า นมจืดนะคะนมจืดก็จะใช้2ช้อนโต๊ะนะคะนี่เลยค่ะ นี่เลย เร่งการเจริญเติบโตให้กับ ต้นไม้ของเรานะคะทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วนะคะคุณผู้ชมลำต้นแข็งแรงนะคะ จากนั้นเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะ1ฝานะคะ ฟื้นฟูให้ต้นไม้ของเรานะคะแข็งแรงนะคะ ต่อไปก็เป็นผงชูรสเลยนะคะคุณผู้ชม ผงชูรสแม่วีก็จะใช้1ช้อนชาเท่านั้นนะคะ1ช้อนชาไปเลยผสมลงไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ เราก็นำนะคะไปราดรดนะคะใส่บัวเลยค่ะคุณผู้ชมเราก็นำไปใส่บัวนะคะ ราดรดเลยค่ะแก้วสารพัดนึกนะคะบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมก็จะทำให้แก้วสารพัดนึกนะคะแตกใบเยอะนะคะคุณผู้ชมบำรุงให้ใบใหญ่ขึ้นนะคะใบแข็งแรงแตกกอเยอะนะคะใบสวยใบงามเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เราก็นำไปใส่บัวรดน้ำเลยนะคะนำไปรดต้นแก้วสารพัดนึกเลยนะคะ ใบสวยๆงามๆแบบนี้นะคะลำต้นแข็งแรงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะมาบำรุงเลยค่ะบำรุงให้เขาแตกกอมาอีกนะคะ แตกยอดแตกใบมาอีกนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้เลยค่ะราดรดลงไปเลยนี่เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะราดรดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้นะคะราดรดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะบำรุงเลยค่ะ เราก็ใช้บำรุงนะคะอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะคุณผู้ชม ไม้มงคลของเรานะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะก็จะแตกยอดแตกใบแตกกอออกมาเยอะๆนะคะทำให้ใบใหญ่ๆลำต้นแข็งแรงนะคะใบใหญ่สีสวยเข้มขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ